เขาเคยพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดของวงการ Esports ก่อนดิ่งลงเหวด้วยความเชื่อใจและรู้ไม่เท่าทันคน สาม เดือนที่แข่งคว้าอันดับ สาม เอเชีย แต่ได้เงินหลักหมื่น หวนคืนสู่สังเวียน Apex Legends เพื่อหวังเข้าสู่ระดับโลกที่เขาเคยฝันไว้ แต่กลับถูกโชคชะตาเล่นตลก และชวดโอกาสเปิดตัวเวทีโลก สอง ครั้งติด คลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติ SaiyajinGod อดีตนักแข่ง Overwatch และปัจจุบันเป็นนักแข่ง Apex Legends ประจำสังกัด Truth Esports กันครับ ก่อนเริ่มคลิปกัน เช่นเคยครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ไม่เสียตังค์แถมช่วยผลักดันเราด้วย win-win ทั้งคู่ครับ โอเค เข้าเนื้อหากันเลย SaiyajinGod หรือเป่ากันตะพงศ์ตั้งทีคลักษ์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จุดเริ่มต้นของเขากับเกมนั้น มีประวัติกันมาอย่างยาวนานเรียกได้ว่าเป็นเด็กติดเกมเลยก็ว่าได้ ในช่วงของการเป็นนักเรียนนะครับ เขาใช้เวลาหลังเลิกเรียนส่วนใหญ่ไปกับการสิงร้านเกมอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าจะติดเกม แต่ช่วงนั้น SaiyajinGod ไม่ได้จริงจังกับการเล่นเกมเลยแม้แต่นิดเดียว สลับเกมนู่นนี่นั่น เล่นตามเพื่อนๆในแก๊งของเขาหาความสนุกไปวันๆเพียงเท่านั้น จนกระทั่งครับเขาได้รู้จักกับเกม Overwatch ในช่วงที่ Overwatch ได้ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เป็นช่วงเดียวกับที่ SaiyajinGod กำลังเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเกม Overwatch เนี่ยแน่นอนครับ ในช่วงเปิดตัวใหม่ๆ กระแสและความฮือฮานี่มาเต็มเลยล่ะ และมันได้ดึงดูดให้เหล่าแก๊งของ SaiyajinGod ได้เข้าไปเล่น ในช่วงเริ่มต้นนะครับ เขาก็ไม่ได้จริงจังกับเกมเหมือนกับที่ผ่านๆมา เล่นเพราะเพื่อนชวนเพียงเท่านั้น ถึงกระนั้นนะครับการเล่นขำๆของเขานั้น มันดันเก่งกว่ามาตรฐานของผู้เล่น casual ทั่วๆไป จนเพื่อนของเขาถึงกับต้องทัก
ทีนี้พอเล่นกับเพื่อนไปสักพักหนึ่งด้วยความที่เราเล่นเล่นแบบเป็นเป็น casual player นี่แหละเราไม่ได้เล่นแบบจริงจัง rank อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเพื่อนเพื่อนของเราอ่ะเขาเหมือนเขาเห็นเราเล่นเราเล่นอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้นะว่าเราเล่นเป็นยังไงแต่ว่าเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นมึงเล่นเก่งจังวะมึงลองลองไปแข่งดูไหมอะไรเงี้ยซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ฮะ จะไปแข่งอะไรแล้วแบบเราไม่รู้ไงว่าเราจะเริ่มยังไงเราจะแบบไปยังไงแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงคือมันต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยมีประสบการณ์ทางนี้
และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ SaiyajinGod เริ่มเดินเส้นทางการเป็นนักแข่งอย่างเป็นทางการ โดยเพื่อนของเขาครับได้แนะนำให้รู้จักกับรุ่นพี่ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือคุณดิว ผู้ก่อตั้งองค์กร e-sport ชื่อดังอย่าง เซเวีย e-sport ณ ตอนนั้นเนี่ยเขายังเป็นนักกีฬาอยู่สังกัดกับทีม Nyx ครับ SaiyajinGod เนี่ยได้มาเล่นให้กับทีมในตำแหน่ง ดี พี เอส และลุยสนามแรกกับรายการแข่งขัน Overwatch Thailand Championship สองพันสิบหก ที่จัดร่วมในงาน Thailand Game Show ปีนั้น โดยงานแข่งนี้มันคืองานแข่ง Overwatch Offline แรกๆของไทยเลยก็ว่าได้ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นงานแรกเลยล่ะ ภายในการแข่งขันครั้งนี้ มันก็รวมไปด้วยเหล่าผู้เล่นที่คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดี หนึ่งในผู้เล่นที่คุ้นตากันก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ อ่างนัสรุสมานั่นเองล่ะ เล่นให้กับทีมซุนวูทีมเวิร์กซึ่งนี่ก็คือจุดที่ทั้งสองเจอกันครั้งแรก เจอกันไม่พอ ได้โอกาสฉะกันเองอีกด้วย เหมือนกับว่าพรหมลิขิตอย่างไงอย่างนั้น ซึ่งก็กลายเป็นทีมนิกของ SaiyajinGod ครับพ่ายแพ้ซุนวูไป สองศูนย์ และออกจากการแข่งขันไปในฐานะ สามสี่ ร่วม เรียกได้ว่าเป็นการเดบิวต์เส้นทางที่ไม่ได้ดูแย่เลยล่ะ และก็ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงถือได้ว่าความอาฆาตแค้นระหว่างทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องวุ่นๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคนกำลังรอพวกเขาอยู่ในอนาคต หลังจากที่ได้รับประสบการณ์การแข่งขันครั้งแรก SaiyajinGod ก็รู้สึกว่านี่แหละคือโอกาสของเขาที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิต และต่อมาครับก็ได้คุยกับคุณดิวต่อเนื่อง ว่าด้วยการทำสังกัดขึ้นมาอย่างจริงๆจังๆซึ่งตัวของคุณดิวเองก็จะลดบทบาทลง และเป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลังแทน และก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสังกัดที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีกับเซเวียอีสปอร์ตครับ
พอผมเริ่มแข่งอันนั้นเสร็จผมก็เริ่มแบบเฮ้ยมันก็มีคนดูนี่หว่ามันก็แบบว่ามันมีคนสนใจเยอะอะไรเงี้ยผมก็เลยเริ่มคิดว่าเออหรือว่าหรือว่าเราจะมาทางนี้ดีวะแบบทางที่เราชอบเราแข่งด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยแต่ว่าแบบตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบความมั่นคงหรืออะไรเพราะว่ายังเด็กอยู่อืมทีนี้ก็มาจากพี่ดิวเนี่ยแหละครับที่พาผมเข้าสู่วงการ e-sport ว่าเขาอยากทำสังกัด e-sport ซึ่งเขาก็คุยกับผมว่าเออเรามาทำสังกัดกันไหมทำทีมแข่งกันเองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่ะจะคอย support เรื่องแบบเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องคอมอะไรเงี้ยผมก็แบบเออมันก็มันก็ดีแหละแต่ว่าอันนั้นยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่จนไปสักพักหนึ่งผมก็แบบอืมมันไหนๆก็มาทางนี้แล้วอ่ะสักครั้งในชีวิตก็คือแบบเออลองสักหน่อยอะไรเงี้ยก็คือได้ไปทำกับเขาตอนนั้นก็กลายเป็นนักแข่งของสังกัด Saber Esports เป็นสังกัดแรกที่ได้เข้าซึ่งแข่งในเกม Overwatch ตั้งตั้งแต่นั้นมา
ในช่วงเริ่มต้นนั้นก็แน่นอนครอบครัวไม่เห็นด้วยครับ เป็นปกติของสังคมไทย และสำหรับเคสของ SaiyajinGod นั้นก็เป็นเคสที่หนักหน่วงเลยล่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะตัดสินใจเดินเส้นทางการเป็นนักแข่ง แต่อุปกรณ์การเริ่มต้นของเขาเนี่ยมันก็มีเพียงแค่โน้ตบุ๊กที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยตรง เมาส์คีย์บอร์ดก็เป็นที่ใช้ในสำนักงานทั่วไป เขาพยายามอยู่หลายครั้งในการขอการสนับสนุนจากทางบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคอมพิวเตอร์เพื่อการฝึกฝนแต่ก็โดนปฏิเสธอยู่ตลอดมาครับ ถึงกระนั้น SaiyajinGod ก็คงฝืนและเดินต่อไป เพื่อพิสูจน์ว่าเขานั้นคิดถูก และคนคนเดียวในครอบครัวที่คอยสนับสนุนเขาในเส้นทางนี้ ก็มีเพียงแค่แม่ของเขาคนเดียว เพียงเท่านั้นถึงขั้นยอมผิดใจกับที่บ้าน และจัดซื้อคอมให้กับเขาครับ
อืมเรื่องที่บ้านต้องต้องขอบอกว่ามันเป็นในสถานการณ์ของตอนนั้นอะผมว่าแทบแทบจะทุกครอบครัวไม่ไม่สนับสนุนซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าที่บ้านแทบจะทุกคนไม่ว่าจะพ่อแม่อะไรเงี้ยที่แบบว่ากีดกันเราไม่ให้เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กเขาก็แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องเล่นเกมด้วยเล่นเกมแล้วมันได้อะไรอะไรเงี้ยผมก็มีปัญหากับที่บ้านบ่อยแบบคอมคอมผมขอคอมอย่างเช่นแบบผมขอ พี ซี ที่แบบซื้อที่มันที่มาเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่นโน้ตบุ๊กเก่าๆเครื่องหนึ่งในการแข่งช่วงแรกๆนะผมเล่นแค่แบบเก่าๆเพราะว่าทางที่บ้านไม่ค่อย support เรื่องนี้แล้วก็ไม่สนับสนุนเท่าไหร่ส่วนช่วงหลังจากที่ผมมีสังกัดแล้วก็คือผมดื้ออ่ะผมเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยยังไงอ่ะผมจะเล่นอ่ะผมก็เลยแบบว่าค่อนข้างเกเรแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไม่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 เรียนอ่ะไม่หนีหนีการเรียนอ่ะผมไม่ผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเข้าเรียนอะไรเงี้ยซึ่งทางบ้านผมก็แบบเหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะจนมี แม่ผมที่เขาเขาพูดว่าแม่แม่เข้าใจแบบเหมือนแบบว่าเขาถ้าไม่มีใคร support ลูกอ่ะก็คือถ้าที่บ้านไม่ support แล้วจะมีใครอีกล่ะที่แบบคอย support ลูกของเราเองอะไรเงี้ยแม่ก็เลยแบบแบบกัดฟันคือผิดใจกับคนในบ้านนะครับทุกคนเลยเพื่อแบบสนับสนุนให้เราแบบเออถ้าเราอยากมาสายนี้จริงๆเดี๋ยวลองดูสักสักสักตั้งแต่ถ้าแบบมันไม่ work หรือว่ามันไม่มั่นคงอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เรากลับไปเรียน ซึ่งตอนนั้นผมก็เรียนอยู่นะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เรียนแต่แบบว่าหมายถึงว่ากลับไปแบบเรียนแบบเรียนอย่างเดียวอ่ะไม่ได้แบบเล่นเกมอะไรเงี้ยให้เลือกเล่นอะไรเป็นเป็นอย่างนั้นไป ซึ่งก็กลายเป็นว่าแม่ผมเป็นคนซื้อซื้อคอมเครื่องแรกให้ตอนนั้น
ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด SaiyajinGod กับ เซเว eSports ก็ตะลุยแข่งตลอดทั้งปี ถึงแม้ว่าช่วงเริ่มต้นจะขรุขระอยู่บ้าง พอมาช่วงท้ายปีครับผลงานของ SaiyajinGod ก็เริ่มดีขึ้น และท้ายที่สุด เซเว eSports ก็กลายเป็นหนึ่งในทีม Overwatch อันดับต้นๆของไทย แต่ก็ยังคงเป็นพระรองอยู่วันยังค่ำเมื่อเทียบกับทีม All Star อย่าง Fireball และบาซ่าทำให้ SaiyajinGod ต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อก้าวข้ามกำแพงนี้ไปให้ได้ และโอกาสที่กลายเป็นความผิดพลาดสูงสุดในเส้นทางชีวิตนักกีฬา Esports ของเขาก็ได้มาเยือนครับ
คือสมัยที่ผมหลังจากผมแข่งพวกแบบทัวร์เล็กทัวร์น้อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็มาเริ่มมีคนคนหนึ่งที่รู้จักกันชวนเข้าทีมทีมหนึ่งซึ่งทีมนั้นอ่ะได้ได้สล็อตไปแข่งในในเขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์หลักของเกม Overwatch แล้วกันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องไปแข่งงานเป็นงานแลนออฟไลน์ที่ไต้หวันอ่าทีนี้หลังจากไปแข่งนะครับผมก็ได้อันดับสามถึงสี่ร่วมของรายการนั้นซึ่งต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ไปแข่งแลนเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าใครใครได้สัมผัสไปแล้วอ่ะมันจะเสพติดมากเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยแม่งการแข่งแลนมันเป็นอย่างนี้การแข่งเกมแม่งมีแบบนี้ด้วยมีคนเชียร์มีคนแบบมาดูมีคนแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้ครับนอกจากเราจะต้องเก่งแล้วเราต้องได้ไปแข่งงานแลนเท่านั้นอะไรเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่เสพติดมากอ่าว่าว่ากันถึงผลงานผมได้สามสี่ร่วมซึ่งถามว่าตอนนั้นเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไหมผมว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดของ Overwatch ตอนนั้นของโซนเรานะว่าการแข่งขันมันจะแบ่งเป็นโซนๆถูกไหมครับอ่าทีนี้เงินรางวัลที่ผมได้รวมมาของทีมประมาณ สองพัน เหรียญโดยประมาณนะครับประมาณเอ้ยสอง สองหมื่นเหรียญสองหมื่นเหรียญโดยประมาณก็น่าจะประมาณหกเจ็ดแสนประมาณนั้นแต่ทีนี้มันได้เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความหมายที่ดีเพราะว่าผมได้เขาเรียกว่าได้ประสบการณ์ได้มีผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตอนนั้นแต่ว่ามันก็จะเป็นความเขาเรียกว่ามันเป็นความขมขื่นแล้วก็แบบเป็นตาบาปในชีวิตผมเหมือนกันเพราะว่าคือต้องเล่าเท้าความก่อนว่าก่อนผมเข้าทีมเนี้ยผมไม่ได้เซ็นสัญญาเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบด้วยที่เราคุยกันกับทางทีมอ่ะเขาเหมือนเขาแบบเขาเร่งรีบที่จะต้องแบบไปแข่งแล้วณบัดนี้เพราะว่ามันมันเหมือนแบบเขารีบหาคนมันจะไม่ทันเอาอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเขาบอกเขาเขาคุยกับผมมาว่าเขาสัญญาว่าเขาจะเซ็นสัญญาหลังจากที่เราได้ไปเหยียบพื้นที่ของประเทศนั้นแล้วคือเขาเขาพูดประมาณว่าเซ็นสัญญาหลังจากที่ผมลงจากเครื่องบินที่ไต้หวันทันทีอะไรเงี้ยผมก็แบบเออโอเคมันก็แบบดู make sense ดีอะไรเงี้ยแต่พอเราไปไปถึงปุ๊บกลายเป็นว่าเรื่องตรงนั้นเหมือนเหมือนแบบมันถูกลืมครับเหมือนมันโดนแบบพวกแบบแสงสีที่เราไปความรู้สึกที่เราแบบโอ้ เราได้ไปแข่งแลนนะอะไรเงี้ยนี่ไต้หวันนะแบบเพราะไปเป็นการแข่งต่างประเทศครั้งแรกกลายว่าเราลืมช่วงเวลานั้นไป ลืมที่ว่าแบบเฮ้ยเราต้องเซ็นสัญญานะเราต้องนู่นต้องนี่นะซึ่งตอนนั้นผมต้องยอมรับว่าผมอ่อนประสบการณ์ด้วย ผมเพิ่งแบบมาเป็นได้อยู่สังกัดแบบอ่าเรียกเรียกว่าใหญ่ละกันครั้งแรก ซึ่งผมก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้กลายเป็นว่าการที่ผมอ่อนประสบการณ์ตรงนั้นทำให้เขามีช่องโหว่ที่จะเอาเปรียบเรา ซึ่งต้องบอกว่าเงินรางวัลที่ได้ครึ่งล้านนะครับ เกินเกินครึ่งล้านไปแล้วซะด้วย แล้วก็บวกกับว่าเราต้องไปอยู่ไต้หวันเสียเวลาอีกสองถึงสามเดือนกลายว่าตรงนั้นน่ะเงินรางวัลทั้งหมดที่อยู่ที่เราได้จากการแข่งขัน คือผมต้องบอกว่าผมไปอยู่สามเดือน ผมไปแข่งผมมาซ้อม ซึ่งรวมๆกินเวลาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ผมได้เงินจากตรงนั้นน่ะทั้งหมดจากการแข่งขันนะครับเงินรางวัลเป็นเงินรางวัลจากการแข่งขันได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เพราะว่าผมไม่ได้เซ็นสัญญา ซึ่งเขาก็ใช้แบบลู่ทางแบบว่าเหมือนแบบว่าอ่านี่เราเราไม่สัญญาใช่ไหมนี่เราเก็บเราเก็บค่าที่อยู่นะเฮ้ยเราเก็บค่าเครื่องบินนะเราขอหักนู่นหักนี่หักนั่นนะคือผมเนี่ยผมเราเราเหลือให้คุณแค่เนี้ยคุณจะเอาไหมอ่ะคุณไม่เอาก็ไม่ได้ไม่ไม่มีปัญหานะผมไม่ได้มีเขาแบบเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่มีสัญญาครับไม่มีอะไรสามารถทำอะไรเขาได้ ซึ่งตอนนั้นผมก็แบบเฮ้ยเหี้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าทำให้ผมแบบรู้สึกว่าแบบแม่ง การแข่งขัน อีสปอร์ตในไทยมันมันเป็นกันอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย
หลังจากเหตุการณ์นี้ SaiyajinGod ก็แทบจะแขวนเมาส์และยุติเส้นทางการเป็นนักกีฬา e-sport ทันที มันคือประสบการณ์การถูกขายฝันที่นักกีฬา e-sport ในไทยมักจะโดนอยู่กันเป็นประจำ แต่ก็ได้ ซี วี Esports นะครับบ้านหลังแรกของเขาต้อนรับกลับมาอีกครั้ง และลงแข่งขันในรายการ Contender ของ Overwatch และโดยที่การแข่งขันครั้งนี้ มันมีองค์กรดั้งเดิมที่เคยสร้างบาดแผลไว้ให้กับ SaiyajinGod แรงขับเคลื่อนของเขาและทีมจึงมีมากเป็นพิเศษจากไฟที่สุมมาจากความแค้น ซี วี Esports ครับสามารถจบเป็นอันดับ สาม สี่ร่วม อันดับเดียวกันกับที่ SaiyajinGod เคยทำได้กับทีมเก่า ในขณะที่ทีมเก่านั้นครับร่วงลงไปอันดับท้ายตาราง จะเรียกว่ากรรมตามสนองเลยก็ว่าได้ อาจจะสังเกตได้ว่าเราไม่ได้อ้างอิงถึงชื่อทีมเก่าแต่อย่างไร อันนี้ก็ด้วยที่ SaiyajinGod เขาขอสงวนเอาไว้นะครับ แต่บอกเลยประวัติทีมนี้ก็ได้มีการออกมาแฉเยอะพอสมควร เพราะไม่ใช่แค่วีรกรรมนี้เท่านั้นนะครับยังไงก็ไปสืบต่อกันเองละกัน โอกาสครั้งที่ สอง ของเขาในเส้นทางการแข่งขัน Overwatch ก็ได้มาอีกครั้ง กับการติดตัวแทนทีมชาติไทย ต้องเท้าความเดิมก่อนนะครับ Overwatch เนี่ยจะมีการแข่งขันสุดท้ายอยู่นั่นก็คือ Overwatch World ครับ การแข่งขันในประเภททีมชาติ ที่ทีมจะแบ่งตามสัญชาติไป ซึ่งหนึ่งในรายชื่อทีมที่เข้าร่วมนั่นก็คือไทยของเรานี่เอง โดยผลงานใน Contender ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของไทยครับ จึงไม่แปลกใจที่ SaiyajinGod นั้นจะติดรายชื่อทีมชาติไปด้วย นี่คือโอกาสอันดีงาม ที่จะยกระดับการแข่งขันของเขาขึ้นไปอีกขั้น แต่เหมือนกับว่าดวงของ SaiyajinGod นั้นครับไม่ถูกกับ Overwatch สักเท่าไหร่ เนื่องโดยปัญหาส่วนตัวทำให้ SaiyajinGod ไม่สามารถร่วมซ้อมกับทีมได้เท่าที่ควร และได้ลงแข่งจริงๆ เพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น ท้ายที่สุดทีมชาติไทยไปไม่ถึงฝั่งฝัน แพ้ออกตั้งแต่รอบคัดเลือกจบที่อันดับ ห้า หลังจากการจบการแข่งขันครั้งนี้ครับ SaiyajinGod ก็ได้บ้านหลังใหม่จากการยุติบทบาททำทีม Overwatch ของ Xavier Esports นั่นคือทีม Giant Esports ซึ่งต่อมาร่วมหุ้นกับ Link และกลายเป็น Giant Link ลุยการแข่งขันในปี สองพั พันสิบเก้า ผลงานของ Giant Link นั้นก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรครับ ไม่สามารถสร้างผลงานได้เป็นชิ้นเป็นอันเลย นั่นก็ด้วยการมาของ Ghost Meta ที่ทำให้การแข่งขัน Overwatch ไม่ต้องการ ดี พี เอส อีกต่อไป เหตุการณ์นี้นะครับเราได้เล่าในประวัติของนัสรุซามะไปแล้ว ลองกลับไปตามดูกันได้ครับ สรุปโดยรวมคือประสิทธิภาพของ SaiyajinGod เนี่ย drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด และท้ายที่สุดครับเขาก็ได้ยุติบทบาทใน Overwatch ไป และไม่นานสังกัด Giant Link ก็ได้ยุติบทบาทตามกันไปด้วยครับ ในระหว่างช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเป็นนักกีฬา Esports SaiyajinGod ก็ได้รับข้อเสนอจากองค์กรว่าจะย้ายไปในเกมไหนดี ระหว่าง Valorant และ Apex Legends ด้วยที่ความถนัดการต่อสู้ที่เน้นการเคลื่อนไหวและความรวดเร็ว จึงไม่แปลกใจครับที่เขานั้นเลือก Apex Legends ซึ่งก็ได้ฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่ในองค์กรเดิม LinkedIn ที เอช และนำผู้เล่น Overwatch ทีมเดิมที่มีแววเข้ามาเล่นด้วยกัน ซึ่งผลงานของเขาในการแข่งขันครั้งแรกในเกมนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ ในทัวร์ เอ แอล จี เอส Online Greater Southeast Asia ครั้งที่ สาม ที่เป็นทัวร์แรกของ SaiyajinGod ทีมสามารถจบที่อันดับ สี่ และคว้าเงินรางวัลไป เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐหรือได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ และได้ตอกย้ำไว้ว่านี่อาจจะเป็นเส้นทางสู่จุดสูงสุดของเขา แต่ก็ด้วยที่เพิ่งเข้ามาในวงการ Apex Legends ได้ไม่นานครับ ก็ได้มีปัญหาเกิดขึ้นภายในทีม
หลังจากการแข่งขันทัวร์แรกจบ ผมก็รู้สึกเฮ้ยแม่งเราแม่งมีแววอะเล่นเกมนี้แล้วแบบเหมือนเหมือนเราเหมือนเรามาจาก Overwatch อะครับ Overwatch เป็นเกมที่เขาเรียกว่ามันต้องเข้าใจเกมซะส่วนใหญ่แล้วก็แบบมันจะมองเกมเป็นแบบ mechanic ของเกมแบบเป็นชั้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 นแบบใครที่ผ่าน Overwatch มามันจะเล่นเกมอื่นง่ายเพราะว่าโอ้เราบอกว่า Overwatch มันเป็นเกมที่เล่นยากมากๆไม่ใช่ว่ายิงเก่งใน Overwatch แล้วเราจะเก่งเกมนั้นอ่ามันเป็นทรงประมาณนั้นมันต้องเข้าใจเกมสักส่วนหนึ่ง ซึ่งผมก็ได้แบบพื้นฐานจากเกมตรงนั้นมา ผมก็ว่ามันทำความเข้าใจกับเกม Apex Legends อ่าหลังจากผมได้ผมได้อันดับที่สี่มาจากตอนนั้น ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเราเราก็มีแววเหมือนกันนะทำไม่เล่นนะอะไรเงี้ยผมก็เออผมจะจริงจังแล้วกับเกมนี้หลังจากนั้นผมก็เล่นเลยเล่นเกมนี้ปุ๊บสักพักหนึ่งเหมือนผมมีปัญหากับคนในทีม ซึ่งแบบว่าเหมือนแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราจะให้ใครเป็น ไอ จี แอล ไอ จี แอล ก็คือเป็น in game leader ก็คือคนสั่งแผนประมาณนี้พอมีปัญหากัน ผมก็บอกเลยว่าเหมือนเหมือนแบบว่าเอายังไงอ่ะก็แบบให้ใครเป็นอะไรยังไง เพราะว่าสำหรับส่วนตัวผมอ่ะผมได้ผมได้ผมได้ทุกอย่างเพื่อทำให้ทีมชนะ ผมจะเป็นผู้ตามก็ได้ หรือผมเป็นผู้นำก็ได้ แต่ขอให้ผลงานในทีมออกมาดีแค่นั้นเป็นพอแล้ว ซึ่งผมก็ให้ทางสังกัดเป็นคนตัดสินเลยว่าเออจะเอายังไงจะให้ใครเลือกใครเป็นเป็น leader เป็นคนนำทีม เป็นคนเลือก pick player อะไรเงี้ยซึ่งอ่าคุยทางสังกัดเสร็จเขาบอกว่าเขาจะให้ผมเป็นคนเลือก player อ่าทีนี้พอไอ้ player ที่มันมีปัญหากับผมอ่ะผมก็แบบตัดออก ผมก็ไปเอาละผมก็ต้องไปหาทีมใหม่ ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าผมได้เจอกับ player สองคนชื่อลาลาแบนกับป๊อปแก๊ปซึ่งอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่สูงที่สุดในการแข่งขันของชีวิตผม
การแข่งขันระดับโปรครั้งแรกในภูมิภาค เอเปค South ที่มีเงินรางวัลรวมถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ซึ่งทีมที่จะเข้ามาเล่นได้นั้นนะครับจะต้องผ่านมรสุมการคัดเลือกผ่านการแข่งขันแบบ circuit สี่ ครั้งในฤดูกาล Link ที เอช ก็ได้เข้ามาเล่นได้สำเร็จหลังจากคว้าอันดับ สาม ในการแข่งขัน circuit ครั้งที่ สี่ พวกเขาได้โอกาสสำคัญในการแข่งขันรอบตัดเชือกของ circuit ประจำฤดูกาล มันคือการแข่งขันที่หินที่สุดเท่าที่จะหินได้แล้วล่ะในวงการ Apex Legends และมันคือการแข่งขันที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลครับ Link ที เอช ช็อกวงการด้วยการคว้าอันดับหนึ่งของการแข่งขัน และคว้าเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทย ห้าแสน บาทครับ จากทีมที่เกือบไม่ได้เข้าเพลย์ออฟจากการจบอันดับ สี่ สาม รอบติด มาได้ในรอบคัดเลือกครั้งสุดท้าย สู่จุดสูงสุดภูมิภาคที่หลายคนไม่คาดว่าพวกเขาจะทำได้ และมันได้ตอกย้ำให้ลิงเป็นอันดับหนึ่งของ Apex South ไปโดยปริยายครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในการแข่งขันฤดูกาลถัดไปอย่าง เอ แอล จี เอส Autumn Circuit South ที่พวกเขาสามารถคว้าตั๋วเข้าตัดเชือกได้สำเร็จ โดยจบเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขัน circuit ครั้งที่ สาม ทำให้ Link ที เอช กลายเป็นทีมตัวเต็ง และมีเป้าหมายสำคัญคือป้องกันแชมป์และพวกเขาทำสำเร็จครับ จบเป็นแชมป์ของภูมิภาคอีกครั้ง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน Apex Legends ไม่มีทีมไหนเลยที่เคยทำได้กับการเป็นแชมป์ระดับโปรลีกสองฤดูกาลติด มันคือจุดสูงสุดที่ SaiyajinGod เคยพิชิตมาได้ เกียรติยศและชื่อเสียงที่พวกเขาควรได้รับช่วง Overwatch มาที่ Apex Legends เขาทำสำเร็จครับ แต่ด้วยความสำเร็จก็มาด้วยอีโก้ และยุคมืดของ SaiyajinGod ก็ได้มาถึง
ซึ่งอันนั้นมันก็แบบเฮียแม่งเราแม่งสูงสุดแล้วว่ะเราที่แม่งแบบ king อะ top สุดของ top สุดของ S E A อะไรเงี้ยก็แบบเป็นความดีใจที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่ามีความสำเร็จมันก็ต้องมีอีโก้ตามมาถูกไหมครับหลังจากนั้นคือผมก็คือต้องหลังจากที่เราได้แชมป์เยอะๆได้รายการแข่งเยอะๆเราก็เริ่มมีอีโก้กันเองแบบว่าเริ่มรู้สึกว่าแบบเก่งแล้วอะเราไม่ต้องซ้อมแล้วอะเราไม่ต้องแข่งแล้วอะเอ้ยเราไม่ต้องใช่ไม่ต้องแข่งเราไม่ต้องเล่นแล้วอะกลายเป็นว่าเราแต่ละคนอยู่ในความที่แบบว่าอีโก้ของตัวเองทำให้ฝีมือหรือว่าประสบการณ์ในการเล่นของแต่ละคนมันน้อยลงซึ่งทำให้ผลงานในตอนนั้นอะมันแย่มากแย่ขนาดที่ว่าจากหนึ่งไปยี่สิบอะครับจากที่เคยอยู่ top สอง top สามมาตลอดมาทุกทัวร์กลายว่าเราตกไปอยู่อันดับสิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบซึ่งมันทำให้ผมในสาม player เนี้ยมันรับไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเคยสำเร็จมาก่อนเพราะว่าเรามีอีโก้สูง
ซึ่งไอความซวยต่อเนื่องมันคือช่วงที่โควิดมาเยือนนั่นเองครับทำให้การแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกอย่าง Apex Legends Global Series Championship ถูกยกเลิก และลดสเกลมาเป็นออนไลน์แทน การแข่งขันที่ควรเป็นการเปิดตัว Link ที เอช ในระดับโลกได้หายไปในพริบตา ทั้งเรื่องอีโก้ด้านการซ้อม ประจบกับโอกาสที่ได้โชว์ฝีมือในเวทีโลกหายไป ไม่นานทีมก็ได้ตัดสินใจแยกย้ายกันไปครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนโดนเด็ดปีกกลางอากาศทั้งที่แบบว่าเรากำลังแบบบินขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดอะไรเงี้ยก็จะกลายว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปแข่งแลนไม่ได้มีโอกาสไปเจอของทีมต่างประเทศไม่ได้มีโอกาสไปโชว์ผลงานให้ทีมต่างประเทศเห็นว่าเออเรามีของนะซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่า ผมเรียกว่าดวงซวยได้ไหมก็ได้แหละเพราะว่าคือคนดวงดีในวงการเกมอะครับมันมันคือที่สุดแล้วอะเข้าใจไหมมันคือแบบเก่งอะเก่งมันไม่พอแค่เก่งอย่างเดียวอะมันไม่พอจริงๆกับวงการ Esports ไทยมันต้องดวงดีด้วยมันต้องแบบมีคน เห็นแวว มีคนพาไปโชว์ของ มีฝรั่งมาดูแล้วแบบเป็น viral content แบบฝรั่งมาตามมาดูแล้วแบบได้เดินชวนได้เชิญไปแข่งไปลอง test ทีมต่างประเทศอะครับ ซึ่งผมไม่มีตรงนั้นเลย เพราะว่าผมพลาดการไปแข่งขันแลนสามครั้งสามครั้งที่ที่จัดแลนของ Apex Legends อะผมไม่ได้ไปสักครั้งเลย ซึ่งเอ่อต้องบอกว่าสองครั้งดีกว่าสองครั้งที่ได้ได้ไปแข่งแลน Apex ที่จัดแลนเนี่ยผมไม่ได้ไปสักครั้งเลย
หลังจากที่แยกย้ายกับทีมเดิม SaiyajinGod ก็เคว้งอยู่พักใหญ่ ไม่รู้จะไปทางไหนดี และโชคชะตาที่ลิขิตไว้ตั้งแต่ Overwatch ก็ได้มาถึงครับ เพราะเขาก็ได้โคจรกลับมาเจอกับนัสรุสามะอีกครั้ง
ตอนนั้นผมก็เคว้งเลย ผมไม่รู้ว่าผมแบบจะเอายังไงดีอะจะเอายังไงต่อดี จะแบบว่าแข่งต่อไปไหม หรือว่าโฟกัสเรื่องเรียนดี กลายเป็นว่าผมก็ได้มาเจอกับเพื่อนที่แข่งกับ Overwatch ซึ่งก็คืออัง ก็คือนัสุธรรมะนี่แหละครับ ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ทีมน่าจะเอเทียม ถ้าจะไม่ผิด เหมือนเขากำลังหา player อยู่พอดีหนึ่งคน ซึ่งผมก็เออไปคุยกับอัง มีทีม มีทีม Apex หรือยัง ขอลองไป test ได้ไหมอะไรเงี้ย ขอแบบลองมาทำทีมอยู่ได้ไหม ซึ่งตอนนั้นอังก็อยู่กับมอนครับ อังอยู่กับมอสมาตั้งแต่แรก ซึ่งผมเป็นคนเข้าไปทีหลัง ทีนี้อ่าผมก็หลังจากนั้นผมก็เออ ก็ลองเปิดประสบการณ์ใหม่แบบเราอาจไปอยู่กับคนอื่นบ้าง อาจจะมีอะไรดีขึ้น หรือมีประสบการณ์ใหม่ อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ ใครจะรู้ถูกไหมอ่าทีนี้ผมก็ได้ได้ทำทีมกับอังกับทีมเอเทียม
หลังจากได้ร่วมทีมกับ Atom SaiyajinGod ก็ได้กลับสู่เส้นทางมืออาชีพอีกครั้ง และสร้างผลงานที่โดดเด่นทันที นั่นคือการคว้าอันดับ ห้า ของโปรลีกและสามารถคว้าตั๋วไปเพลย์ออฟงานแลนได้สำเร็จ แต่ก็นะ เหมือนโชคชะตาเล่นตลกเช่นเคย ที่ทำให้โอกาสของเขากลายเป็นฝุ่นอีกครั้งครับ
แล้วก็เราได้อันดับ ห้า ในการแข่งขันเก็บคะแนนของ Pro League ซึ่งทำให้ในการแข่งขัน Pro League Playoff เขาจะเอา top ห้า ไปแข่งแลนอีกแล้ว top ห้า ไปแข่งแลนอีกแล้ว ซึ่งตอนนั้นไฟผมก็มาอีกแล้ว เพราะว่าเฮ้ยแม่งได้ไปแข่งแลนเกมนี้แล้วว่ะอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแบบอย่างน้อยแบบแม่งเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางของเราแล้วอะมาแล้วอะเขาเปิดทางให้เราแล้วแบบให้เราแบบแก้ตัวจากครั้งแรกอะที่เราไม่ได้ไปแข่ง World อะเออทีนี้เราก็แบบดีใจผมก็โอ้โหไฟมาเลยตั้งหน้าตั้งตารอ จนสักพักหนึ่งก็มีประกาศเหมือนเดิม ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่า Play-off ของ Pro League Split หนึ่งเขา cancel เนื่องจากโควิด สิบเก้า เหมือนเดิม ตรงนั้นทำให้ผมจากที่เคยช้ำอยู่แล้วอะตอนนี้มันแบบแตกแตกสลาย <laughs> แตกสลายไปแล้ว แบบโอ้ยมันแบบชีวิตมันแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
หลังจากพลาดงานแลนครั้งนี้ทำให้ SaiyajinGod ใจสลายไปเลยครับ ไม่อยากที่จะแข่งอีกต่อไป ไฟที่เคยมีมันมอดไปเกือบจะหมดแล้ว แข่งขันเพื่อให้มันจบๆไปเพียงเท่านั้น
หลังจากที่ผมไม่ได้ไปแข่งแลนก็กลับไปเป็นภาพเดิม ภาพที่ว่าผมผมหมดจริงๆอ่ะผมไม่อยากเล่นผมไม่อยากนู่นอยากนี่อะไรเงี้ยจน เล่นไปเล่นมา ก็ผมเขาเรียกว่าผมไม่ใช่เชิงไม่อยากเล่นอ่ะ ผมยอมรับเลยกันว่าตอนนั้นอ่ะ ผมเป็นคนผมเล่นแบบไม่มีไฟอะครับ เป็น player ที่แบบเขาเรียกว่าถ้าคนอื่นมาได้ฟังอย่าทำเป็นตัวอย่างก็คือเป็น player ที่แบบว่ายังไงก็ได้ครับ ผมจะแข่งได้อันดับเท่าไหร่ก็เรื่องของก็เรื่องของเรื่องของแบบเรื่องของเขาอ่ะเขาจะเอาออกหรือว่าสังกัดเอาเราออกหรือเอาเราอยู่หรือว่าเราได้ที่เท่าไหร่ ถ้าเขาไม่ได้ว่าอะไรเราเหมือนเราไม่มี passion ในการแข่งขันแล้วครับเราไม่ได้มีความใฝ่ฝันว่าเอ้ยเราต้องเราต้องเป็นหนึ่งนะเราต้องได้ไปนู่นนะต้องทำนี่ทำนั่นนี่นะกลายเป็นว่าเราแบบทิ้งตรงนั้นไปแล้วอะกลายเป็นแบบเออเราก็แข่งเอาเงินเดือนไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแข่งได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมันอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ดีนะครับอย่าเอาไปทำตาม
และก็ด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ปัญหาเกิดขึ้นภายในทีมระหว่างนัสรุซามะและ SaiyajinGod ซึ่งส่งผลให้ SaiyajinGod ครับได้เดินออกจากทีมมา เนื่องจากนี่คือทีมของนัสรุซามะและโมสุที่เขาอยู่มาดั้งเดิม หลังจากที่ออกจากทีมมา และด้วยที่ทั้งชีวิตของเขาอยู่กับการแข่งขัน เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี และท้ายที่สุดครับก็วกกลับมาทำทีม Apex Legends ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เพื่อหวังที่จะกลับสู่เส้นทางโปร แต่ด้วยที่ขาดงบและไร้ซึ่งแรงผลักดันอย่างจริงจังทำให้ทีมไม่ประสบความสำเร็จและไม่สามารถเลื่อนสู่ระดับโปรได้ สุดท้ายครับก็ได้ยุบทีมของตัวเองไป และมันไปอยู่ในช่วงเดียวกับที่นัสรุซามะและโมสุก็เข้าสู่ยุคตกต่ำเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ครับโมสุจึงได้กลับมาทาบทาม SaiyajinGod ให้กลับมาร่วมทีมอีกครั้ง เพื่อหวังที่จะกลับเข้าสู่ยุคทอง และปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่าง SaiyajinGod และนัสรุซามะที่เกิดขึ้นก่อนหน้าก็เริ่มคลี่คลายลงไปแล้วทำให้ทีมกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แต่การรวมตัวครั้งนี้มันขับเคลื่อนด้วย passion ล้วนๆ เพราะว่าพวกเขาเดินทางเดินสายการแข่งขันแบบไร้สังกัดไร้เงินเดือน และไร้ซึ่งการสนับสนุนครับ เป็นนักแข่งพเนจรอยู่หลายเดือน และพวกเขาก็ได้มาโคจรเจอกับพวกเรา Truth Esports ที่ต้อนรับพวกเขาและเซ็นสัญญาทีมอย่างเป็นทางการครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโชคชะตาของเราที่ได้ทาง Truth Esports ให้โอกาสผมอังกับมอสทำทีมกันอีกครั้งหนึ่งภายใต้สังกัด Truth Esports นะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็โชคชะตาที่พาเรามาเจอกันอยากจะบอกว่าไม่ว่ายังไงอ่ะคือผมจะทำให้เต็มที่แล้วกันในนามสังกัดของ Truth Esports ไม่จะไม่ทำให้เสียใจแน่นอนครับ
และนี่คือประวัติของผู้ชายที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา แม้ว่าเขาจะถูกกลั่นแกล้งมากน้อยแค่ไหนก็ตาม และหวังว่าเราจะช่วยผลักดันเขาสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง แต่พวกเรา Truth Esports จะทำไม่ได้ หากขาดแรงสนับสนุนจากพวกคุณ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากติดตาม Truth Esports ในสนามแข่ง Apex Legends ในอนาคตด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ผม PzFx ลาท่านผู้ชมกันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ